สาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี
เห็นตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จังหำเก็บทุนม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บหมาเก็บมี ขอเพียงได้ มีวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ผมดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่างถวยล่างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนตอนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุมสุคนเด้อค่ะเด้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวระยองสุขุมสุคนเด้อค่ะเด้อ ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ ออกเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบ พ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรักพ่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงฟ้า ไว้ใส่เชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรักพ่อวงหมอลำ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณพี่น้องทางอีสานบ้านเฮา
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทางกทมขอบคุณพี่น้องทางชลบุรีทางระยองและ FC แฟนคลับไกลๆฝากไว้ด้วยนะครับงานยังเราจะกลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่30 เมษา
ภาษาค่ะ
พอกันที่ตลาดเจ้าพระยานะพี่น้องเด้อนะครับวันที่30 เมษาเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือซิงเกิลแรกนะครับของลูกสาวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณนะครับ1,500,000 วิวติดหนึ่งมาแรง5วันรวดนะครับและกระสุมือยังติดหนึ่งมาแรงอยู่นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจและมอบผลงานเพลงกันต่อครับกับงานเพลงนี้ที่เฮ็ดให้ลูกสาวหล่าผู้นี้ได้ขึ้นยืนบนเวทีแห่งนี้นะครับกับงานเพลงงานกลำที่มีชื่อว่า
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ เอาใจสายหมอสกอนกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณสำหรับมาลัยนะคะ แสงตะเวนจ้าลงถึงลันกับฟ้า ลม จากนี้ไปสุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ควงเขามา